ให้คู่นี้ไป เขาต่อผมไว้แล้ว150แต่ผมไม่ปล่อย
องค์ เนี่ยสององค์250
เนี่ยเขาปล่อยต่อผม200 150ผมไม่ได้ให้เขา
อืม โอเคเอาองค์นี้องค์เดียวพอละ100นะ สวัสดีครับทุกท่านพบกับผมพลภูกามยาวเช่นเคยนะครับวันนี้มาอยู่ที่ตลาดนัดแฟลตคลองจันทน์อีกเช่นเคยนะครับเดี๋ยววันนี้เรามาดูแผงพระกันนะครับที่นี่วันนี้แผงพระเยอะมากนะครับเดี๋ยวไปเดินดูเลยครับ
ไม่มาเลยเพิ่งมาครั้งแรกครับ
ไม่มาเลยเพิ่งมาเหรอ
ผมเป็นนักดนตรี
อ๋อเล่นดนตรี
ไม่ได้มือขายมืออาชีพนี่เอาที่บ้านมาขาย
อืม
จะเหมาเนี่ยจะเหมาหมดผมไม่ได้เหมา
อันนี้เขาเรียกอะไรครับเนี่ยเงิน
เงินร่วงสมัย 100 กว่าปีที่แล้วอ่ะ
อ๋อเงินพดด้วง เงินพดด้วงอะนะ
ใช่ครับที่เราไม่ทันหรอกรุ่นปู่ย่าตายายเรา
อืม
แม่ของย่าทันอยู่
ครับ
หลวงพ่อปาน
ปาน ปาน นี่ขี่
เหมือนกันสวยมาก
ครุฑ นี่ก็หลวงพ่อปานเหรอครับเนี่ย
ใช่ครับ เด็กหลวงพ่อปาน
อ๋อ อ๋อเป็นลายเสือใช่ไหม ด้านหลัง
ใช่สวย
อืม
นั่นน่ะน้องหยิบ
นี่ปู่ทวด
ไม่ผิดหวังแล้ว
อืมครับ
คู่กันอย่างนี้
ครับ
สวย
อืมอันนี้จะออกแบบแตกลายงาใช่ไหมสมเด็จรุ่นนี้
มันนานแล้วไงถ้า 80ปีขึ้นจะแตกรายงาน
พิมพ์ อ๋อ พิมพ์เจดีย์
ใช่นี่มันหลังเจดีย์ วัดระฆัง
ถ้าแบบนี้ครับเท่าไหร่ครับนี่
200ครับ
อ๋อแบบนี้จะแพงหน่อย
ชอบประมาณหนึ่งนะ
เช่า1,000เลยเหรอโอ้โห <laughs> ไปเช่าที่ไหนครับเช่าแพงจัง
แค่หาเช่าติดตาม
อืม
อันนี้น่าจะเป็นพันทิปมั้ง
พันทิป เช่าจากพันทิปเหรอตรงเนี้ยนะ
ใช่ ใช่ ใช่
อ๋อ
อันนี้นี่ที่ไอจตุจักร
จตุจักร
ใช่
อืม ก็แสดงว่าตะเวนหาพระ
ครับผมมาเล่นดนตรีผมเดินผ่านไปผ่านมาก็ซื้อไม่ได้มาตั้งใจมาขายหรอก
อยู่เหมือนกันเนี่ยครับ อ๋อเล่นดนตรี ครับ
ไปหาค่ารถที่ไหน
อืม
ดูดิที่บอกผมบอกพี่ดู
ครับอันนี้คือเหรียญอ๋อเหรียญรห้า
ที่ลองส่องเลยหลวงพ่อรอด
ครับ
ที่ดูแต่ละอัน
อืม
อันนี้25 ศตวรรษพิมพ์ใหญ่นะหายากมากนี่ของปู่ผมเอง
นี่นะ
การันตีแท้เลยนะ จะแพงหน่อย ที่เห็นไหม คุณแผนครบวงอ่ะที่ในเน็ตอ่ะ
ครับ โอ้พระกูนี่ไม่ค่อยเป็นเลยครับ
คุณแผนยกวงเขาเรียกคุณแผนยกวง
ที่ไหนครับถ้า แผนมัน
สุโขทัย
โขทัยเหรอ
ของปู่ผมเนี่ยของปู่ทั้งนั้นอ่ะ
อ๋อ อ๋อหลวงปู่เลยนะครับป๋า
ของปู่ผมเองเลย
อ๋อหลวงปู่ของป๋าเอง
ของปู่
จัดสร้างเหรอครับ
ผมดูดิ
ครับ
อันนี้พิษณุโลก
อืม
สวยมากแท้นะครับไม่ใช่ของปลอมนะไม่มีพระปลอมสักองค์เลย
พระกรุนะ ครับ พระกรุเนาะพวกนี้เนาะอยู่ที่คนชอบนะ
แท้ทุกองค์ ครับแล้วทุกคนชอบ
อืมอยู่ที่คนชอบจริงๆ พระกรุ
อันนี้จี้เป็นทองเค
อืมที่
เป็นหยก เป็นหยกครับ
หยกจีนนะ
ใช่ฮะของแฟนนะ
หยกจีน ครับ
อันนี้ไง มันบน
อะไรนะที่สุพรรณนะ
ครับผมสุพรรณ
พระผงสุพรรณนะ
นี่รับจากมือ
อืม
นี่ของแฟนเป็นแฟน
ครับ อืม
ที่หวังว่า
หลากหลายอยู่พระ
เก็บให้ทุกอง
ครับ สัก50ไม่ได้ป่ะแบบนี้
ไม่ได้ลดไม่ได้
ไม่ได้
ผมไม่ได้บอกผ่านที่ผมบอกเขาที่ถูกๆเลย
<laughs> อ่า ครับ
หัวไปเถอะครับมันไม่ถูกมันถูกกว่าที่ผมเช่ามาต้องเยอะ
ชอบพิมพ์ อืม ครับ ลดได้เหลือเท่าไหร่ไม่ได้เลย
เอาไม่ได้
ลงอีกหน่อยก็ไม่ได้
ลงไม่ได้ละเนี่ยเอาไป250ครับผมให้คู่นี้ไป
อ่า สององค์
นี่เขาตอบผมไว้แล้ว150แต่ผมไม่ปล่อย
สององค์250อืม
เนี่ยเขาปล่อยต่อผม200 150ผมไม่ได้ให้เขา
อืม โอเคเอาองค์นี้องค์เดียวพอละ100นะ
ไป นี่150ดูอีกทีนะ
<laughs> 150 ไว้ก่อน
ถูกไหมนะพี่
โอเคครับป๋าขอให้เฮงรวยๆยังไงวันนี้ขอตัวลาไปก่อน
นะ ผมไม่มีโอนนะ
ครับเดี๋ยวจ่ายเป็นเงินสดแล้วกันครับ
ครับ
โอเคครับ
เนี่ยผมให้พี่ไป220อยากให้เอาองค์นี้ไปพาดี
ไหน
ผมเช่ามาจากที่พันทิพย์ก็น่า
<laughs> เงินไม่พอดิป๋า
220 ไม่พอ
เงินไม่พอใช่เงินไม่พอไม่ได้กดตังค์เอาองค์เดียวพอแล้ว
นี่ก็
โอเคขอบคุณครับ
ไป
สวัสดีครับ
องเดียว